หนึ่งสองสามเริ่มครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนนะครับเป็นเกมชื่อว่าศิลปะปลาร้านะครับผม
คืออะไรครับ
คือจับคู่กันสองคนก็คือเขาอะอมปลาร้า
อ่า
แล้วก็วาดปลาร้าด้วยปากให้มันเป็นรูป
อ๋อ
แล้วให้มันง่ายที่สุดแล้วก็ให้ตากล้องสามคน
ใส่ใส่ใส่
ใส่เสื้อขาวๆเขาเนี่ย
เออ
นั่นแหละแล้วก็ให้ตากล้องข้างหลัง3คนนะครับมาโหวตว่าใครจะชนะเอาคนเดียวที่แพ้นะครับผมคนเดียวที่แพ้นะครับโดนปลาร้าราดหัวลงมาเลยนะครับผม
คนที่แพ้นี่ก็คือว่าวาดว่าเป็นรูปเป็นช่วงเบิ้งว่ารู้เรื่อง
แมน แมน
เอาแพ้ครับคลิปนี้
นะครับผมทุกคนต้องเอาแท้นะครับผมมีรางวัลมีแต่การลงโทษผู้ได้ชนะถือว่ารอด
อ่า ครับ
ผู้ได้แพ้ถือลงโทษ
เอาจริงๆกูก็เละตั้งแต่ตอนวาดแล้วล่ะ
<laughs> นะครับผมโอเคฝากติดตามในคลิปสัปดาห์หน้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
เอาบ่มีหามบ่มีอย่างเลยเด็ก
ไปครับ เออฟังกูท่านในรู้เรื่อง
นั่นแหละครับกติกาก็มีแค่นี้นะครับผมโอเคคู่ไผ่
ผมคู่ครูทิว
คู่บักโตนะครับผมใครสวยที่สุดรอดที่สุดกลางๆรอดที่สุดนิดๆรอดแพ้โดนน้ำโทษด้วยปลาร้าราดหัวนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เคลียร์สถานที่ออกแล้วนะครับผมเอาโต๊ะออกไปแล้วนะครับกลัวมันเลอะโต๊ะนะครับผมขี้เกียจซักนะครับ
มึงอยากมันเลอคนเหรอ
โอ้
คนไม่ได้ซื้อคือโต๊ะเนาะ
ชื่อเสียมือบ้านดิ
นี่เจียวถิ่มเลยเนี่ย
อันนี้คือว่าใส่เสือไหมครับโม
มันเสือนี่มันเก่าแล้ว
สลอ
โมเขาก็เสือใหม่มาใส่
เอาโอ้บ่มีเงิน
ครับ
ว่าแล้วไม่จบแบบ ทอ
มันเสือนี่มันเก่าแล้ว
สลอ
โมเขาก็เสือใหม่มาใส่
เอาโอ้บ่มีเงินเอาโอ้บ่มีเงินเอาโอ้บ่มีเงิน โอเคมาคู่ใดคู่ใดเริ่มก่อนเด้อโยนเหรียญขึ้นฟ้าแล้วครับผมนี่นะครับเหรียญ
โอ้เรือโปก้อยหัวหน้า
แมนมึงเอายัง
เอายังดีวะ โปก้อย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 เอาก้อย
มึงเอายัง
เอาว่าเหลือเกลือตะโปดตัว
โอเคหนึ่งสองปิ้ว
ห้อมไปมันห้อมสิลงมาไป
นี่มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย
เลย โบ้ เอ้ยเขาได้เล่นก้อนด้วย
เป็นคนเล่นเองแม่เขาบอกว่า
เอาแต่น้องกันอยากเล่นก้อนเนี่ยแม่งมันช่วงแม่นเลยไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
แต่คือเสือพื้นเนี่ยเป็นผลงานของตุ้ย
เสือพื้นนี่เป็นผลงานของตัว
โอ้เสือมะขาวเลยเสือมะขาวเลย
จะไหนกับมะขาว
เริ่มเลยนะครับเริ่มเลยนะ กูจะเอารูปผีเสื้อนะ
รูปผีเสื้อเนาะมีในใจแล้ว
ทุกคนให้มีรูปในใจนะครับผมแล้วก็
มีแล้วครับมีแล้วแต่ว่าจะไม่บอกให้ไปดูตอนจบ
ผมจะเอารูปผีเสื้อนะครับผม
ว่าจะเป็นต้นโกงกลางดีกว่า
โอ้ของแท้เลยตัวเนี่ย
เอา
บางคนว่าเฮาว่าเอาเฉากล้วยมา
อย่างตัว มาแดกเดือ ว่านี่ไปแดกเดือ
ประแดก
เหี้ยปากมึงคือเหม็นเลยตุ้ย
ประแดก เข้มเกลือ เข้มเกลือเข้มเกลือ เข้มเกลือ
เฮ้ยมันในปีกเลยวะ
กูจะนั่งป่า
โอ้ยมึงจะเปลี่ยนอะไรติ
มันก็ยังว่ากี่อ่ะ มันคือว่าไปรูปเป็นตัว
นี่เดี๋ยวปีก นี่กูเสียที่ว่า เอางามเลย
ว่าเอางามแล้วเอาเรื่องกูแล้ว โอ้กูขนาดเป็นคนแรกเลยคนแสบเลย
ฮะ
แสบมากเลย
คือเอาห้าเลยเฮ้ยเอาห้าเลย ไม่รู้ เดี๋ยวมึงเรียนรู้ยังก่อน
เสื้อโอเคปีก็เลยเนี่ย
เดี๋ยว เปิดโทรมาผม
โอ้ย
โอ้ยคอเซนเตอร์
ฮาสรีเมนคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะขอแนะนำบริการเสียวดังต่อไปนี้นมเล็กหัวใหญ่แคมอวบเม็ดแดงตะแคงเด้าแล้วมันกด1
จับไปละ โอ้ย จับไปละ
โอเคละ
อันนี้ก็คือเรื่องผีเสื้อนะครับ
มันเป็นรูปเหี้ยยอดเลยเนี่ย
ผีเสื้อ
ปีกอันนี้กับปีกอันนี้เป็นโตนะครับพี่เสื้อขี่แตกครับผม โอเคนะ
เคมาต่อ
โอเคมั้ง
มึงเอาสวยปะ
สวยสวยสวย
ก็ได้อยู่ดิ
ได้แท้ละได้ไปอาบน้ำ
โอ้ยกูส่งก่อน
นี่คือผลงานนะครับผมอันสวยรสของผมนะครับผมต่อไปเป็นทีมบักโต้นะครับมาพอมาเพื่อน มา
อันนี้มึงสิบ่บอกนะว่ารู้ยัง
กูบ่เอาแล้ว
นี่มันสิมีบางแค่หายแล้ว
เหี้ยเจ้ากูว่าอันนี้
เอาลง
ก็เป็นตามที่คิดจะตัว
มันดิ
โอเคได้เยอะมาถึงมือกูเนาะ
เฮ้ยอันนี้เขาคะแนนอ่ะ
เออ
อันนี้เขาคะแนนอ่ะ
เออ
มันต้องประกาศ เอ๊ะ โอ้นั่นเป็นส่วนหนึ่งอัน
โอ้ยเก็บสติเลย
เฮ้ยคือภูเขาไฟไว้โต ฮะ
อุ้ยภูเขาไฟพอกูมาเดี๋ยวได้มั้ง
โดราเอมอน
ใกล้เปิดขวดแล้ว
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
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 ลึกก่อนลึกก่อนลึกก่อนค่อยบอก
ลึกก่อน
ลึกก่อน
อืม
เออ
หัวเป็นหู เอาเป็นหัว เอาข้อคือไม่ได้นับเป็นเสือคือมัน มึงคือแบบ มันให้เข้าบ้านในกระดาษวะ
พ่อว่ามีเสือ
คุยบ้านหวยเสือมาพ่อมันก็ต้องเอาข้อไทยน้ำ
เออ มา โอ้เชียมไต่แทน
ลืมตั้งเทียบไปดิ อันนี้ส่วนไหน ส่วนไหนส่วนตัว อันนี้ส่วนไหน
ส่วนตัว
โอ้หนาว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 น้ำแดง
เออโอ้ย เริ่มว่าเป็นรูปเริ่มส่วนตัวร้ายมากโอ้ยยืดยืดเอง
โอเคไหม
เดี๋ยวโอเคอ่ะเอามาเนี่ยอธิบายว่าอันไหนเป็นส่วนไหนอันไหนเป็นส่วนไหน
เออ
อันนี้เป็นหู
เออ
อันยุคข้อนี่คืออย่างอันที่มึงขึ้นมาเข้ามาข้างก่อนขึ้นมานี่คืออย่าง
เป็นน้ำปลา
มีนะฮะศิลปะตุยโตนะครับผมโอเคคู่ต่อไปเป็นรามกับบักยูนะฮะ
ผมเอาก่อน
โอเครามกับก่อนวะ
เฮ้ยกูไปไงนี่ มึงก็จะถือกู ดื่มปลาร้าช่วยชาติเฮ้
อย่าว่าเดี๋ยว
เอาดีเดี๋ยวจะยิ่งกระสุน
สวยแล้ว
เข้าดังกู ดูมากครับแม่มึงดิ
ดังอ่ะ
มันสามารถมีเซ็ตชูว่าเซ็ตแบบไหนวะ
ว้า แต่ตัวน้ำตามึง
ตัวแล้ว
จะเป็นคือมึงเลย
เพียงสว่างเทพปลา
เออว่าแล้วหักมาแล้วไม่เกี่ยวหักไม่เกี่ยวตรงนี้
ต้นมันจะเป็นต้นให้สั้น
ยังไงกล้องเนี้ย ใช้มาเยกลงมาเยก เป็นใบดิเนี่ย
งั้น
เย้
ใบแม่คือ
ไม่ใช่อย่างนี้ฮะแม่มึงดีดือกู ระบายอ่ะมูมีผักได้เป็นรูปร่างยังกัน สวยไหม
อันนี้ยอดมัน
อันนี้ หน้าตา
พอไหมพอครับ เดี๋ยวผมแกะส่งก่อน ที่ถือกางเกง กูเห็นหยังกูว่างแผนไง
เออวะ
ที่ต่อไปเป็นที่ไหนผมโอเคที่บรรยากาศไม่ตรงไหนบางงานของพี่มันต้องถ่ายเลยมึงเลย
เราจะไม่ทำให้ทิวหา
มึงเรียกเป่ามาดิ
โอ้ย แม่เอ้ย
ยามลมโชยโบกโบยพัดมามันสุขอุราแสนเพลิน มองไปทางใด
มา ปีนนี่กูว่าหิมะตกกูว่าเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ในศิลปะมันหรือมือจมน้ำลายใส่กูตา
เส้นหนาก็ไม่ได้ยัง
เออโอเค
เรือไปพุ่งเลยหน่อย
เฮีย ยาบักตอยเฮีย
อ๋อปะเกียนแตก
บอกเที่ยวมึงเศร้าหัวเราะดิประแดกมันสิว่าอะไรนั่น มึงก็ต้องมีสมาธิของมึงที่
เอาวาสนาน้ำติดอ่ะ
พี่แม่กระดานแม่ งานนี้มึงเป็นผู้ใดไงวะ เอาอะไรพูดสุดท้ายแล้วนี่ ทิวมึงเรียนในกระดานดิ ใส่กระดานดิ ลูกเหี้ยยังกูเห็นได้เลย
เอาเส้นหนาวะ เส้นหนาวเส้นหนาว
เอา
เส้นหนาว
กูเตะปาก
เส้นหนาวเส้นหนาว
เสียตายดีเลยเนี่ย
มาเลยเจ๊ จะตายดิ หลัง ใช่ไหม ใช่ไหม โอเคครับผมตอนนี้ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับศิลปะปลาร้านะครับผมผู้ใดงามที่สุดคิดว่าใครงามที่สุด
แต่ว่าต้องบอกนะเนี่ยว่ามันงามพออย่างต้องทำความเข้าใจก่อนเดี๋ยวอันนี้คือผลงานของราม อันนี้คือผลงานของทิว
อันนี้ผลงานของกู อันนี้ผลงานของบักโต้
ครับ
อันนี้งาม
เอาที่หนึ่งก่อนเอา
ที่หนึ่ง
กล้าม
เอายัง
มันคือที่สุด
มันคือ
มันเป็นรูปมันเป็นรูปมันเป็นรูป
อันนี้ทางเข้านี่ ทางเข้า นี่ปีกอันนี้
บักล่ามเป็นรูปกว่าบักล่ามเป็นรูปกว่าบักล่ามที่หนึ่ง
ที่สองล่ะ
บักเที่ยว
ผมมึงกับกู
เรื่องนี้แหละ
ตัววันรูปอย่างนะ
เออเลมอนนะ
จะเป็นเหี้ยรู้ตอนนี้
เมื่อวานรูปอย่างตัว
แล้วกูว่ารูปผีเสื้อกลางปีกมาเนี่ย
โอ้จะเป็นกลางจริงก็
ไปไหมอ๋อไปไหมไปไหม
เยี่ยมเป็นทุเรศทั้งสองนะ
ก็ไม่ใช่ทั้งสองบ่
เสื้อตาที
เอา
เสื้อแพ้
เสื้อเหนียวอยู่ตรงนี้ในใจเหรอ
เออ
พื้นไหน
ถึกว่ะ
พื้นเนี่ยเนาะ
แสดงว่าพื้นนี้ตกรอบมันไม่รู้
เออไม่รู้ยังเลยอ่ะ
เออรู้เลมอนพอเมื่อกี้มุ้งในปุ๋ยไปเนี่ย
เฮ้ยทับสม
เออ
ตอนแรกมางามกว่ามู
เกมแม่งคิดว่าร่องเสือกับว่าดูหน้า
สรุปนะครับผมคือลามได้ที่1นะครับคิวได้ที่2แล้วก็ตุ้ยได้ที่3โดนโดนโดนนะครับผม
โทษด้วยกัน
โอเคนะครับผม โอเควะพร้อมวะพร้อมวะ
ถามกูโอเคพอ
โอเควะ
กูถือกันหลัง
อย่าลงอีกว่าอย่าลง บทลงโทษนะครับจะเริ่มจาก1 2 3เริ่มครับผม
เหี้ยขยี้ด้วย มันเป็นระยะท้าหัว
เอาจัดส่งจัดส่ง
ปฏิงองขาง
ใช่ยาตัดผมยังมาดำปื้อปื้อ
โอ้กูตัวตาต้อตามสู้มาได้ตอนนี้
โอเคตัวเป็นคลิปนะครับ
สำหรับวันนี้ครับผมก็โดนถูกกระโทษแล้วเป็น loser นะครับพวกนี้ก็เป็น winner ที่ชนะไป กูว่าทุกอย่างนี้กู
มา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาระเบิดความฮาแค่นี้นะครับผมเป็นศิลปะปลาร้านะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่อง SAENSAEB นะครับผมก็จะเป็นแฟนเพจ TikTok YouTube นะครับผมฝากติดตามพวกเราไปจนแก่เฒ่าเป็นปู่ย่าตายายนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม